สวัสดีครับคณะญาติธรรมกัลยาณมิตร แล้วก็ผู้ประกอบการทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับซื้อขายรถยนต์ ซึ่งเป็นลูกค้าทำบัญชีนี่เองครับ อยู่แถวซอยหทัยราษฎร์ สองทับสี่ ครับ เขตคลองสามวากรุงเทพนี่เองครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมบรรยากาศดีๆนะครับ ว่ามีรถอะไรที่เราอยากจะนำเสนอแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่อง เดี๋ยวเราจะเข้าไปมาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ และแล้วผมก็พาทุกท่านมาถึงที่หมายครับ ร้านภูคาออโต้นะครับ เป็นร้านที่จำหน่ายซื้อขายรถยนต์ และก็รถบิ๊กไบค์นะครับ ซึ่งมีรถหลากหลายมากมายเลยให้ท่านเลือกใช้นะครับ เป็นรถมือสอง เป็นรถบ้านที่ดีมีคุณภาพ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศใกล้ๆกันครับ คันนี้ก็แน่นอนครับ รถจี๊ปนะครับ น่ารักน่ารักไว้สำหรับส่งของนะครับ ราคาประหยัดนี่ติดต่อได้เลย ง่ายมากนะครับ ด้านในนะครับ ก่อนซื้อเนี่ยเราเข้ามาดูได้เลยตามคุณภาพเลยนะครับ นี่น่ารักมาก น่าน่าซื้อเหมือนกันนะ เอาไว้อุปกรณ์อาจารย์หนึ่งโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยนะโอเค ถัดมาก็จะเป็นรถยุโรปนี่รถเบนซ์เลยนะครับนี่เป็นรถมือสองนะครับ คุณภาพเยี่ยมเลยนะครับ สามารถมาดูได้เลยภายใน ก่อนซื้อรถนะครับ เรามาดูได้เลยครับ มาดูภายใน มาดูความเรียบร้อยนะครับอ่าคอนโซลข้างในมีรอยอะไรไหมนะครับ นี่สวยงามอันต่อไปโตโยต้านะครับ มีหมดนะครับ ทั้งรถยุโรปนะครับ รถเอเชียนะครับ มีหมดเลยทุกคันเลย และยังมีอีกมากมายเลยนะครับ ที่จะให้ทุกท่านได้เลือกชมนะครับ ไว้สำหรับใช้สอยที่บ้านนะครับ ในราคาประหยัดในราคาไม่แพงนะครับ เนี่ยครับเรามาดูด้านหลังนะครับ มาเก็บรายละเอียด มีชนไหมมีท้ายไหมนะครับอ่าทะเบียนรถนะครับนี่ดูโอ้อันนี้แต่งมาด้วยสวยนะครับ แล้วก็ยังรวมถึงก่อนที่จะออกจากร้านนะครับ ก็มีอุปกรณ์นะครับ นี่ทำความสะอาดเช็ครถก่อนนะครับ ก่อนนำรถเข้ามานะครับ หลากหลายมากมาย นี่ก็เป็นบางส่วนนะครับ จริงๆแล้วยังมีสต็อกอีกเพียบเลยนะครับ ท่านสามารถเข้ามารับชมได้ที่ซอยหทัยราษฎร์นะครับ สองทับสี่ นะครับ แล้วก็อีกมุมนึงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมเด็ดนะ นี่มุมเด็ดเลย นี่มุมเด็ดเลยนะครับบิ๊กไบค์นี่นะครับ มุมสำหรับคนชอบรถโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่นี่เขาจะแต่งรถบิ๊กไบค์นะครับ มีการเดินสายไฟเกียร์คัสซีคาร์ดนะครับ นี่โอ้คันนี้สวยนะ โอ้ใหม่เยี่ยมเลยเนี่ยฮะหลากหลายมากมายครับ ให้ท่านได้เลือกนะครับ ได้ ซื้อหากันนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง สามารถที่จะมาดูได้นะครับอ่ะเราไปดูข้างในกันนะครับ นี่ด้านขวามือผมอีก สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ นี่มีหมดเลยทุกทรงทุกแบบเลยนะครับ เลือกให้ท่านได้พิจารณาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับผู้บริหารกันครับตามผมมาครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้บริหารนะครับภูคาออโต้ สวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมเยือนนะครับ เป็นปกติในเรื่องของการประกอบธุรกิจการค้านะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการจำหน่ายรถยนต์นะครับ มือสอง แล้วก็รถอ่าบิ๊กไบค์นะครับ รถจักรยานยนต์ ตอนนี้ในช่วงที่เราค้าขายตอนนี้อยู่แถวซอยหทัยราษฎร์เนาะสองทับสี่
ใช่ครับ
อ่าอ่าปกติแล้วเรามีนโยบายในการขายรถยังไงบ้างครับ
นโยบายตอนนี้ที่จำหน่ายอยู่ก็มีหน้าร้านที่อยู่หทัยราษฎร์สองทับสี่แล้วก็มีแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆทาง
หน้าร้าน ครับ อ่าครับ
Facebook ทาง TikTok ทาง YouTube แล้วก็ในแพลตฟอร์มของการขายรถครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อ ทีนี้สมมุติว่าผมเนี่ยมีรถมือสองที่จะมาขายเนี่ยอ่าปกติแล้วเนี่ยโทรไปหาพี่ต้น
ครับ
พี่ต้นจะไปดูรถเองหรือว่าให้เอาเข้ามาที่ร้านครับ
อ่าส่วนมากก็จะมีทีมงานดูทั่วประเทศไทยครับหรือมาที่หน้าร้านได้เลยครับคือราคา
อ่า อ๋อ โอ้แสดงว่าได้ทั้งสองทางเลยคือถ้ามีรถแล้วอยากจะให้ไปดูที่บริษัทหรือว่าบ้านก็ได้
ใช่ ครับ ใช่ครับ
หรือว่าเราจะให้เอาเข้ามาที่ที่เต็นท์ก็ได้
ใช่ครับ
โอ้นี่ความสะดวกสบาย แล้วราคาราคา เพราะคนส่วนใหญ่แล้วชอบตรงราคาเป็นไงบ้างครับ
ราคาเราก็ถือว่าให้ลูกค้าพอใจทั้งสองฝ่ายใช่แน่นอน
อ่า มีการประเมินไหมมีการประเมินไหม
มีครับประเมินเบื้องต้นได้เลยครับถ้าลูกค้าทักมาทางข้อความของเพจภูคากาลาด
อ่าประเมินเบื้องต้น อืม อ่าอ่าอ่าฮะ
ก็เราก็เสนอราคาเบื้องต้นให้
ครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาซื้อรถเนี่ยสังเกตได้รถมือสองเนี่ยปัญหาค่อนข้างจะเยอะมากก็คือ ถ้าเราเป็นผู้ขายนะครับ
ครับ
กับผู้ซื้อเนี่ยจะต่างกัน ผู้ซื้อหมายความว่าผู้ที่เป็นลูกค้านะครับมาซื้อรถกับเรานะครับไอ้อย่างเงี้ยเวลาเขามาซื้อรถกับเราเนี่ยการที่เราจะเหมือนกับการดูแล
ใช่ครับ
เพราะคนชอบให้ดูแล เนื่องจากว่าข้อที่หนึ่งความจำกัดเนาะมันไม่ใช่รถใหม่รถมือสองนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะรถมือสองเป็นรถที่ผ่านการใช้มาแล้ว เบื้องต้น
ใช่ใช่ครับ
มันก็จะมีการสึกหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมาดูแลบำรุงนะครับส่วนเนี้ยพี่ต้นจะมีการดูแลให้กับผู้ซื้อรถเราไปยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อทางเพจของร้านภูคากาลาดกับภูคาออโต้ตรงเนี้ย
ครับ อืม
ทางลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลยครับเพราะว่าทางเรารับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งเดือนหรือ
อืม อืม
หนึ่งพัน กิโลแรก
โอ้
ก็คือ
ท่านผู้ชมสุดยอดเลยอ่ะ
เพราะว่าเป็นรถมือสองเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าอันไหนจะเสีย
เออ ใช่ แต่นี่ก็กล้ารับประกันเครื่องยนต์เลยนะ
ครับเพราะว่าลูกค้าจะได้สบายใจ
<laughs> นี่สุดยอดนะเสี่ยงมากเลยนะ
ครับ
ผมจะบอกให้สมัยก่อนซื้อรถยุโรปอ่าไม่ใช่รถยุโรปรถเอเชียยี่ห้อหนึ่งนะครับ
ใช่
โอ้โห พังตั้งแต่ตอนสองร้อยกิโลแรก
ส่วนมาก
<laughs> เครื่อง
ที่อื่นเขาแค่ขับออกไปจากเต็นท์ก็ไม่รับประกันแล้วครับ
เออ โอ้โห แล้วแถมไม่รู้จะทำไง เพราะมันเป็นมือสองนะขับไปตอนแรกดีมีปัญหาเรื่องไฟเรื่องรถ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห นี่หนึ่งพันกิโล
หนึ่งพันกิโลครับใช่ครับ
หนึ่งเดือนแรกด้วย โอ้โหสุดยอดท่านผู้ชม ไม่ซื้อไม่รู้จะทำไงแล้ว แล้วมีอะไรอีกนอกจากการรับประกันหนึ่งพันกิโล
การรับประกันตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษครับก็คือว่ารถทุกคันณเวลานี้ฟรีดาวน์ครับเริ่มต้นเสียเงินเลยครับ
อ่า ครับ ครับ ครับอ่า โอ้โหโอ้โห แล้ว แล้วคลิปคลิปออกไปเนี่ย
และได้รถใช้
มันจะฟรีดาวน์ตลอดชีวิต <laughs> ครับอืม
อ่า ผมให้โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนเลยครับถึง
ถึงสิ้นเดือนนี้
ถึงสามสิบเอ็ด ตุลา
สามสิบเอ็ดตุลาถ้าผมขยายให้เขาอีกหน่อยนะเอาไปสามสิบพฤศจิกายนเลยนะคลิปนี้
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับถ้าดูคลิปนี้
ท่านผู้ชมแถวหทัยราษฎร์หรือว่าใกล้เคียงนะท่านรู้นะอยากได้รถมือสองดีๆบ้านไปใช้เนี่ยนะครับก่อนสามสิบพฤศจิกายนนะครับฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับ
อ่า อ่าเมื่อกี้นี้ที่ผมไปรีวิวให้นะครับหรือว่าไปดูเนี่ยมีแค่บางส่วนจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้สลับ
ยังมีเยอะอีกครับอยู่ใช่ครับ
สลับ มาอ่าเพราะที่จอดน่าจะเพิ่มเนาะน่าจะต้องมีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามีข้างหลังข้างหลังช็อปก็จะมีอีกประมาณเกือบยี่สิบคันที่รอ
<laughs> อ่า อืม โอ้โหเอาง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยดูหน้าร้านแล้วยังดูที่เพจได้ก่อนเข้ามาพิจารณาก่อนมีเจ้าหน้าที่ตอบสอบถาม
service ใช่ครับ ใช่ครับมีน้องๆแอดมินคอยตอบคอยดูแลครับ
อ่า อ๋อนี่คือการมาซื้อแล้วก็การบริการหลังการขายนะครับแล้วกรณีที่ขายล่ะครับอ่าตอนนี้ตอนกรณีที่ลูกค้ามาขายล่ะครับเราจะดูยังไงว่าเราไม่กดราคาลูกค้านะบอกว่าพึงพอใจซึ่งบางคนเนี่ยเขาไปเช็คราคาเอ้ยทำไมแพงกว่าถูกกว่าอันนี้ผมเชื่อว่าในใจเราเนี่ยในฐานะผู้ที่เราซื้อเขาเนาะ
ใช่ครับ ครับ
และแล้วแล้วเขาขายเราเนี่ยเราต้องดูแล้วว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงซื้อได้ไม่ได้ใช่ไหมเรามีวิธียังไงที่ให้เขาพึงพอใจว่าอย่างน้อยอยู่ใกล้บ้านเราแล้วอ่า
ที่พึงพอใจตอนนี้ที่ลูกค้าที่เสนอมาทางข้อความก็
ครับ
แนะนำก็คือให้ถ่ายรูปรอบคัน
ครับ
เลขกิโล
อ่าฮะ
แล้วเราจะตีราคาเบื้องต้น
อ่า
ตีราคาเบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวมีทีมงานไปดูหน้ารถอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ครับอ่าตอนนี้ก็เอาง่ายๆผมว่ามันมีอีกทริคหนึ่งผมเชื่อว่ามันเหมาะสมมากอ่าผู้ซื้อผู้ขายมีโอกาสได้ค่าคอมมีโอกาสได้ค่าคอมด้วย
ใช่ครับใช่ครับแนะนำมาก็ได้ครับ
อ่า ครับอ่าแนะนำมาก็มีเนาะอ่าค่าคอมให้โอเค
มีค่าคอมครับ ใช่ครับ
ถ้างั้นอยากจะฝากอ่าเพจครับชื่อเพจอะไรครับ
เพจร้านตอนนี้ก็จะมีสองเพจเพราะว่าเพิ่งเปิดขายรถยนต์ด้วยนะครับก็จะมีเพจภูคากาลาดจะเป็นขายบิ๊กไบค์ครับ
ครับ ครับ อ่า ครับอืม
ครับผมแล้วก็ขายรถยนต์รถยนต์ก็เป็นภูคาออโต้
อืม ครับท่านผู้ชมสามารถดูได้ใต้ข้อความนะครับติดต่อเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งห้าเก้าห้าหกสามห้าหนึ่งครับติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไม่มีปิดเครื่องครับเบอร์นี้
อ่า โอ้โห เดี๋ยวติดไว้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> นะ วันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากนะครับผมครับเดี๋ยวผมขอไปดูเรื่องบัญชีต่อเลยเนาะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ ได้ครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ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  ก็วันนี้ก็ถือว่าได้มาเยี่ยมเยือนนะครับลูกค้าคาออโต้นะครับร้านดีมีคุณภาพในรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับมือสองคุณภาพเยี่ยมค้ำประกันอย่างดีวันนี้ก็ train น้องพุทธนะครับเป็นไงบ้างบัญชีง่ายไหม
ง่ายค่ะ
โอ้กับ POPACC ดอท คอม นะพี่เตยครับง่ายไหมครับรู้เรื่องอะไรเขาไหมเนี่ย
เอ่อยังงงอยู่ค่ะ <laughs> ยังงงอยากให้น้องช่วยสอนค่ะ
อ่าวันนี้ก็ได้รับโปรนะครับอ่าคอมพิวเตอร์หนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้เปิดเครื่องเร็วไหมสุดยอดไหมเร็วกว่าเครื่องน้องไหมเอาสักเครื่องไหม <laughs> นะครับวันนี้ก็ได้โปรพิเศษไปเลยนะครับคอมพิวเตอร์แถมกับโปรแกรมด้วยนะครับหนึ่งปีเต็มๆเลยก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็อาอาจารย์ก็จะเป็นพี่เลี้ยงบัญชีไม่ใช่ว่าทำแล้วหายไปเลยนะครับเราจะการสร้างกลุ่มกรุ๊ปเพื่อที่จะศึกษาบัญชีเวลามีคำปรึกษาอะไรพวกการปรึกษาเนี่ยจะแบ่งเป็นกันสองส่วนหนึ่งคือการปรึกษาบัญชีเบื้องต้นสองคือปรึกษาภายในหรือการตลาดก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกี่ยวกับบัญชีเบื้องต้นเกี่ยวกับการทำงานรายงานซื้อรายงานขายการเก็บบิลเอกสารการจ่ายเงินอันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดนโยบายพี่ต้นเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ นะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบทุกคนมากนะครับแล้ววันหน้าจะเดินทางมาใหม่เนาะ
ได้ค่ะ
มาเจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บริษัทบัญชีออนไลน์ประเทศไทยจำกัด โปรแกรมบัญชีออนไลน์ นวัตกรรมใหม่ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ติดต่อสอบถาม ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า สองสามหกสี่ ประหยัดประโยชน์อย่างคุ้มค่า